ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่สองกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยตู้ช่อง ทู โฟร์ ยู ให้แล้วนะครับท่านสามารถดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามในด้านของมวยตู้นะครับช่องทางที่หนึ่งนะครับสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธานั้นสามารถติดตามได้ใน Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองสามารถติดตามได้ในเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามติดตามได้ใน YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่สามารถติดตามได้ในช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีนะครับสี่ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับทุกการวิเคราะห์ทุกการวิจารณ์ทั้งมวยตู้และฟุตบอลนะครับ สำหรับในด้านของฟุตบอลนะครับค่ำคืนนี้นะครับก็ถือว่ามีหลายลีกหลายรายการด้วยกันนะครับกับในด้านของฟุตบอลนะครับประจำวันพฤหัสที่สี่เมษายนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดแชร์และกดติดตามให้นะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลคู่แรกกันเลยนะครับฟุตบอลคู่แรกครับที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์ครับในด้านของวันนี้นะครับก็จะเป็นในด้านของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนะครับค่ำคืนนี้มีแข่งกันสองคู่นะครับคู่แรกจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับวันนี้จะเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับรับมือทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับ จะเริ่มทำการนะครับคิกออฟหรือเริ่มทำการแข่งขันในช่วงเวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับทางเจ้าบ้านครับทางเชลซีนั้นก็มีทางเฮดโค้ชชาวอาร์เจนตินานะครับก็คือทางมาริซิโอโปเลชิโนคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางคู่มาเยือนทางแมนยูนั้นนะครับก็มีทางเอริกเดนฮาร์ดนะครับคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเชลซีนะครับห้านัดหลังสุดนะครับมีชนะสามเสมอไปสองล่าสุดเป็นฝ่ายครับเสมอกับทางเบอร์ลี่มา สองสอง นะครับส่วนทางคู่มาเยือนทางแมนยูนะครับผลงานมีชนะสองเสมอสองนะครับแพ้ไปหนึ่งล่าสุดก็เป็นฝ่ายเสมอกับทางแบล็กฟอร์ดมา หนึ่งหนึ่ง นะครับฟุตบอลคู่นี้ราคา rate ครับเปิดทางเจ้าบ้านทางเชลซีนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกลบห้านะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันนะครับผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเจาะด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมนะครับว่าได้ใช้ line up นักเตะแผนกลยุทธ์แผนไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเชลซีครับไปด้านของวันนี้นะครับทางเมาริซิโอโปเลชิโน่ครับเฮดโค้ชของทางเชลซีนั้นวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับอ่ะเรามาดูการจัดทัพของทางเชลซีกันนะครับผู้รักษาประตูจะมาทางเจ้าโยเย่ครับเปรโควิดยืนเฝ้าเสาให้ทางเชลซีนะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าตีอาโก้ครับซินวากับทางเจ้าเบอร์นัวครับบาซิเนียนครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าอักเซลครับดิยาซี่ครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นเจ้ามาร์คกูรูเยยาครับก็เป็นรายชื่อนะครับแผงกองหลังครับของทางเชลซีวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าเฮนโซเฟร์นันเดสกับทางเจ้ามอยเซลครับไซเซโดครับและทางเจ้าครับ พลีฟาร์เมอร์นะครับก็เป็นสามนะครับแดนกลางครับของทางนะครับเชลซีวันนี้นะครับส่วนด้านของกองหน้าตัวต่ำตัวที่หนึ่งครับจะวางทางเจ้ามิโครายมูริตนะครับตัวที่สองจะเป็นทางเจ้าราฮิมสเตอร์ลิงนะครับและวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้านิโคลัสแจ็คสันนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้นี่ต้องยอมรับว่าเชลซีนี่แข่งในบ้านยังถือว่าแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าเป็นฟุตบอลนะครับพลังหนุ่มสำหรับทางเชลซีนะครับกับการคุมทีมของทางมาริซิโอโปเลชิโน่ฤดูกาลนี้นะครับอ่ะต่อไปครับเราไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างครับก็คือทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับการจัดทัพของทางแมนยูด้านของวันนี้ครับทางเอริกเดนฮาร์ดนะครับวันนี้ใช้ line up นักเตะครับเน้นปลอดภัยไว้ก่อนกลยุทธ์นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับผู้รักษาประตูจะมาทางเจ้าอักเซลครับโออาน่านะครับวันนี้ก็จะวางเป็นผู้รักษาประตูครับให้ทางแมนยูวันนี้ครับสำหรับทางเจ้าอังเดโอนาน่านะครับสี่ประการหลังแผงแบ็คฟองทางแมนยูครับไปด้านของวันนี้จะวางทางเจ้าราฟาเอลวารานกับทางเจ้าแกรรี่แม็กไรนะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับจะเป็นทางเจ้าครับดีอาโก้ครับดาโร่ครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าอารอนเวสดาก้านะครับก็จะรับบทบาทเป็นสี่แดนหลังแผง back four ครับของทางครับแมนยูวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับวันนี้จะวางทางเจ้านะครับบรูโน่ครับเฟร์นันเดสครับตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองครับจะวางทางเจ้านะครับคาเซมิโร่ครับดาวเตะนะครับทีมชาติบราซิลรับบทบาทเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสำหรับทางคาเซมิโร่แล้วก็ทางเจ้าคอบบี้ไมนูครับเป็นนั่นของวันนี้นะครับเป็นสามแดนกลางของทางแมนยูวันนี้นะครับส่วนในนั้นของทางกองหน้าครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าอเล็กซานโดกานาโซตัวที่หนึ่งตัวที่สองจะเป็นทางเจ้ามาร์คเลสฟอร์ดแล้วและวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้ารัฐมุดฮอยลุนนะครับก็เป็นรายชื่อของทางแมนยูนะครับฟุตบอลคู่นี้ก็ต้องยอมรับว่าคู่ขี้สูสีนะครับทางเชลซีถือว่าได้เปรียบกับการแข่งในบ้านที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับส่วนทางนะครับแมนยูก็ยกขุนพลมาด้วยสภาพความพร้อมเช่นกันนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับราคา rate นะครับเปิดที่ทางเชลซีเป็นต่อนะครับส่วนตัวผมเมธานี่ฟุตบอลคู่นี้ผมดูฟุตบอลสามหน้าเสมอได้แพ้ได้ชนะได้ครับทางของฟุตบอลสามหน้านะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ครับที่จะออกเสมอเนี่ยถือว่ามีมากที่สุดนะครับเพราะทางแมนยูกับการคุมทีมของทางเอริกเดนฮาร์ดวันนี้ใช้ line up นักเตะนะครับกลยุทธ์ครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง เน้นรับแล้วโต้นะครับฟุตบอลคู่นี้เชลซีเนี่ยเจอฟุตบอลได้รับโลโต้ครับส่วนใหญ่จะไปไม่ค่อยเป็นเชลซีนี่จะเป็นฟุตบอลกับประเภทโต้กลับวันนี้มาเจอในด้านของฟุตบอลที่รับโลโต้ดีระหว่างทางแมนยูผมดูว่าเหนื่อยด้านของฟุตบอลคู่นี้ราคาแมนยูเป็นรองได้ครึ่งลูกครับวันนี้ดูหน้ารองครับที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ให้ลองครับที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไปด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับผมชอบทาง แมนยูนะครับในด้านของฟุตบอลคู่แรกนะครับส่วนคู่ที่สองครับวันนี้นะครับลิเวอร์พูลครับวันนี้เจอกับทางเจ้าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลต่อสามลูกโอ้โหแพงเกินไปครับในด้านของฟิลลิเวอร์พูลครับเพราะทางครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ลุ้นนะครับในด้านของการหนีตกชั้นด้วยแล้วก็พยายามที่จะเน้นครับในด้านของไม่เสียประตูเยอะด้วยแล้ววันนี้นะครับ line up นักเตะที่วางออกมาใช้ระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่งสำหรับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้แพงเกินไปสามลูกวันนี้ให้ลองครับให้ที่ทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดาบคู่ครับวันนี้ผมดูว่าบุกมาเยือนทางลิเวอร์พูลแพ้ผมดูว่าแพ้ไม่เกินกับราคาลีกที่ต่อแพงแบบนี้นะครับราคาลิเวอร์พูลต่อสามลูกวันนี้ผมให้ลองครับที่ทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเพราะวันนี้การจัดทัพของทางเชฟอยู่นั้นใช้ระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ครับวันนี้ให้ลองที่ทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้นะครับส่วนด้านของฟุตบอลนะครับคู่ต่อมาเป็นในเรื่องของฟุตบอลนะครับลาลิก้าของประเทศสเปนค่ำคืนนี้ครับระหว่างทางกรานาดาลุ้นหนีตายเจอทางเจ้าค้างคาวบาเลนเซียฟุตบอลคู่นี้นี่บาเลนเซียมาเยือนก็จริงนะครับแต่ว่าราคาต่อที่ราคาปอปอบาเลนเซียนี่ลุ้นพื้นที่ยูฟ่านะครับในด้านของยูโรฟ่าครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางเจ้าค้างคาวบาเลนเซียนะครับส่วนในด้านของฟุตบอลนะครับคู่ต่อมาครับในด้านของคู่ต่อมาจะเป็นในด้านของฟุตบอลนะครับลีกนะครับลีกย่อยๆครับฟุตบอลลีกต่อมาจะเป็นในด้านของฟุตบอลนะครับฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างทางเจ้าครับวาเลนดัมอันนี้เปิดบ้านเจอทางเฟยนูร์ดออสเตอร์ดัมนะครับเฟยนูร์ดครับเป็นต่อที่ราคาสองลูกครึ่งควบสามแพงเกินไปครับวันนี้ให้ลองที่ทางเวเลนดัมนะครับแล้วคู่ต่อมาวาวายครับเจอกับทางเจ้าอามาเรซิตี้ฟุตบอลคู่นี้วาวายต่อคือปอปอ จัดไปวาวายแล้วคู่ต่อมาครับอาแจกอันเตอร์ดัมวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางโกแฮงอีเกิลนะครับฟุตบอลคู่นี้อาแจกต่อหนึ่งลูกวันนี้จัดไปที่ทางอาแจกนะครับอ่ะในเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนนี้ก็จัดให้แล้วครับในเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนนี้ย้ำให้ทราบอีกครั้งครับคู่แรกนี่ผมชอบแมนยูรองนะครับคู่ที่สองรองเชฟยูนะครับ คู่ที่สามครับวันนี้ให้อยู่ทางบาเลนเซียคู่ที่สี่วันนี้ให้อยู่ทางเฟยนูร์ดนะครับและคู่ที่ห้า <coughs> วันนี้ก็ให้อยู่ทางวาวายครับและคู่ที่หกให้อยู่ทางอาแจกอันเตอร์ดัมนะครับอ่ะในเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนนี้จบลงเพียงเท่านี้พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ขอท่านโชคดีมีความสุขนะครับสำหรับการวิเคราะห์การวิจารณ์จากผมมวยหูเมธาพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ